ใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก Kawasaki KLX สองร้อยสามสิบ ได้เปิดตัวแล้วและกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในกลุ่มคนรักรถจักรยานยนต์สายลุยในประเทศไทย รุ่นนี้ขึ้นชื่อมานานในเรื่องความทนทาน น้ำหนักเบาและความน่าเชื่อถือแต่ในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งดีไซน์และสมรรถนะ ทำให้พร้อมสำหรับการใช้งานทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรด ตัวรถมาพร้อมกับงานออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดโครงสร้างตัวถังเพรียวบางและดุดัน สะท้อนถึงความเป็นสายลุยเต็มตัว ขุมพลังของ KLX สองร้อยสามสิบ ใหม่เป็นเครื่องยนต์สูบเดี่ยว สองร้อยสามสิบสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังเรียบเนียนและตอบสนองได้ดี เหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นและผู้มีประสบการณ์ที่ต้องการรถที่ใช้งานง่ายแต่ยังคงความเร้าใจ จุดเด่นคือแรงบิดรอบต่ำที่ตอบสนองไว ทำให้ขับขึ้นเนินวิ่งบนทางดินหรือแม้แต่ขี่ในเมืองก็ทำได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบหัวฉีดที่พัฒนาใหม่เพื่อประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ดียิ่งขึ้น ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันเหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันของคนไทย ด้านความสะดวกสบายคาวาซากิได้ปรับเบาะให้นั่งสบายขึ้นและออกแบบท่านั่งให้เหมาะทั้งการเดินทางไกลและการลุยเส้นทางทุรกันดาร ช่วงล่างด้านหน้ามาพร้อมโช้คเทเลสโคปิกระยะยาว และด้านหลังเป็นโช้ค Uni-Trac ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วและล้อหลัง สิบแปด นิ้วยังคงให้การควบคุมที่ยอดเยี่ยมบนเส้นทางออฟโรด ระบบเบรกได้รับการอัปเกรดเป็นดิสเบรกคู่ พร้อม เอ บี เอส แบบเลือกได้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางลุย โครงสร้างเฟรมเหล็กแบบ perimeter ทำให้รถมีความคล่องตัวสูงควบคุมง่าย แม้ผู้ขี่ตัวไม่สูงอีกจุดเด่นคือหน้าจอดิจิทัลใหม่ แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วเกียร์ระดับน้ำมันและระยะทางการขับขี่ คาวาซากิยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่นการ์ดแฮนด์แผ่นกันกระแทกใต้ท้องและแร็กบรรทุกเพื่อเพิ่มความสามารถในการเดินทางไกลและผจญภัยได้เต็มรูปแบบ โดยรวมแล้ว Kawasaki KLX สองร้อยสามสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถจักรยานยนต์ แต่เป็นเพื่อนคู่ใจของคนที่อยากออกไปค้นหาความอิสระและผจญภัยบนทุกเส้นทางในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองเส้นทางภูเขาหรือริมทะเล KLX สองร้อยสามสิบ คันนี้พร้อมพาคุณไปทุกที่ที่ใจคุณเรียกร้อง Ride Passion พาคุณไปสัมผัสหัวใจแห่งการขับขี่ในสไตล์ที่แท้จริงของคนรักมอเตอร์ไซค์ไทย